โลกไม่หยุดนิ่ง เราจึงต้องเรียนรู้ เรามาเรียนรู้ด้วยกันนะคะ ขอต้อนรับสู่ GirlOne Podcast ค่ะ
ความสำเร็จน่าจะเป็นเป้าหมายที่ทุกๆคนคาดหวังใช่ไหมคะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ GirlOne Podcast เราสามารถที่ให้ตัวเองประสบความสำเร็จด้วยการพัฒนาตัวเองนะคะ ซึ่งบทความนี้เขาก็เน้นแนวทางการพัฒนาตนเองในปีนี้นะคะ ปี 2022 เรามาดูที่บทความนี้เขาแนะนำนะคะ ว่าพัฒนาตนเองอย่างไรให้ประสบความสำเร็จไม่ว่าจะเป็นด้านเงินทอง ด้านการงาน ด้านครอบครัว แต่การที่จะไปถึงจุดที่เราประสบความสำเร็จได้นั้น ข้อสำคัญก็มาจากการพัฒนาตนเองอยู่เสมอนะคะ คงไม่มีใครไม่เคยลำบากใช่ไหมคะ ไม่ว่าเขาคนนั้นจะเป็นคนรวยหรือว่าเป็นคนจน ก็ล้วนแต่ต้องผ่านความยากลำบากมาด้วยกันทั้งนั้นนะคะ เพียงแต่ว่าแต่ละคนอาจจะอยู่ในบริบทหรืออยู่ในเหตุการณ์ที่ต่างกันก็เท่านั้นเอง ข้อสำคัญหากเราฝ่าฟันความยากลำบาก หรือฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆ ไปได้แล้วก็หนทางข้างหน้าก็จะพบกับความสว่าง หรือความสำเร็จก็น่าจะไม่ไกลเกินที่เราจะใฝ่ฟ้าใช่ไหมคะ ซึ่งบทความนี้เขาก็แนะนำปัจจัยในการพัฒนาตนเองให้ประสบความสำเร็จในทุกๆด้าน สรุปได้ 8 ข้อด้วยกันนะคะ ข้อที่ 1 เอาชนะความคิดด้านลบในตัวของเราเอง 2. เอาชนะความกลัวอย่างกล้าหาญ 3. มองโลกให้กว้างและตั้งเป้าหมายให้ชัดเจน 4. อย่าให้คำวิจารณ์มาทำลายเป้าหมายในชีวิตของเรา 5. อย่าเสียเวลากับการเปรียบเทียบตนเองกับคนอื่น 6. ปรับตัวและเปิดใจรับความคิดที่ต่างกันนะคะ 7. จงคบคนที่ทำให้ชีวิตของเราดีขึ้น และข้อ 8 จงเป็นผู้ที่มีความอ่อนน้อมถ่อมตนนะคะ เรามาดูรายละเอียดกันนะคะว่าแต่ละข้อเป็นอย่างไร 1. เอาชนะความคิดด้านลบในตัวเราค่ะ ทุกคนล้วนมีความคิดเป็นของตนเอง ซึ่งความคิดนั้นก็มีทั้งด้านดีและด้านลบ ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ใช่ไหมคะ เมื่อไหร่ก็ตามที่เรามีความทันความคิดด้านลบของตัวเอง เราก็สามารถแปลเปลี่ยนเป็นความคิดดีๆ สิ่งที่ดีๆ ก็จะเกิดขึ้นเสมอนะคะ หากเรารู้ทันความคิด ไม่ว่าเหตุการณ์อะไรจะเกิดขึ้นก็ตาม เราก็สามารถผ่านมันไปได้ค่ะ 2. เอาชนะความกลัว ในโลกใบนี้คงไม่มีใครที่ไม่เคยกลัวอะไรเลย และข้อสำคัญ ความกลัวไม่ใช่เรื่องที่เลวร้ายมากขนาดนั้น ความกลัวที่ช่วยให้เรารอดพ้นได้ต่างหาก รอดพ้นจากสิ่งชั่วร้ายด้วยการหลีกหนี ข้อสำคัญก็คือว่าหากเรากลัวทุกอย่าง เราก็ต้องหลีกหนีทุกสิ่งทุกอย่าง ถ้าเป็นเช่นนั้นแล้วก็เราก็จะไม่สามารถที่พัฒนาตนเองได้เลย เราจะต้องแปลเปลี่ยนความกลัวในตัวของเราให้เป็นความกล้าหาญ คนที่มีความกล้าคือคนที่สามารถฝ่าฟันสิ่งต่างๆ ภายใต้ความกลัวที่มีอยู่ได้นะคะ 3. มองโลกให้กว้างและตั้งเป้าหมายให้ชัดเจน โลกเปลี่ยนไป เราต้องพัฒนาตามให้ทัน อย่าให้ใครมาจำกัดความคิดของเราใช่ไหมคะ อยู่แต่ในกะลาแคบๆ ไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้ หากเรามีความตั้งใจและมีความพยายาม เชื่อมั่นตัวเองนะคะ ว่าสามารถทำอะไรก็ตามให้เกิดขึ้นได้ เพียงแต่เราต้องมีความแน่วแน่ ตั้งเป้าหมายในชีวิตให้ชัดเจน แล้วทำตามแนวทางที่ถูกต้อง ไม่หลงทาง รับรองนะคะ เป้าหมายก็จะชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ จงเปิดโลกให้กว้าง แล้วเดินตามเส้นทางที่เราได้วางแผนไว้ เพื่อไปถึงเป้าหมายที่เราตั้งไว้นะคะ โดยเฉพาะคนที่ทำธุรกิจ ความชัดเจนตรงส่วนนี้จะส่งผลโดยตรงต่อทิศทางของการเป็นผู้นำของเราอย่างแน่นอนด้วยค่ะ 4. อย่าให้คำวิจารณ์มาทำลายเป้าหมายชีวิตนะคะ ไม่มีใครในโลกนี้ที่พ้นจากคำวิจารณ์เลย และไม่มีใครในโลกนี้สามารถทำทุกอย่างให้ถูกใจคนทุกคนได้นะคะ ดังนั้นแนวทางในการพัฒนาตนเองให้ประสบความสำเร็จอย่างแท้จริง จะไม่พูดทำร้ายจิตใจของผู้อื่น เพราะมันไม่มีประโยชน์อะไรเลย แถมยังเสียเวลาอีกต่างหาก อย่าใส่ใจกับคำวิจารณ์มากเกินไป จนทำให้เป้าหมายในชีวิตของเราไม่ชัดเจน จงใส่ใจกับการพัฒนาชีวิตของตนเอง ดีกว่าใส่ใจชีวิตของคนอื่นนะคะ 5. อย่าเสียเวลากับการเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น การเสียเวลาไปเปรียบเทียบตนเองกับคนอื่น เป็นเรื่องที่คนประสบความสำเร็จเขาไม่ทำกันใช่ไหมคะ เพราะมันไม่ได้มีประโยชน์อะไรกับตัวเราเลย ทำให้เกิดการพัฒนาตนเองจะดีกว่านะคะ เนื่องจากเราไม่สามารถรู้ได้เลยว่า คนที่สร้างภาพอะไรมาหลอกเรา คนเหล่านี้เพียงแค่ให้เราเห็นสิ่งที่เขาต้องการเท่านั้น เราก็จะไม่วันถึงเส้นชัยได้นะคะ หากเรามัวแต่มองคู่แข่งโดยที่เราไม่วิ่ง พัฒนาตนเองให้ดีขึ้น ในทุกๆวันเป็นสิ่งที่ดีที่สุดค่ะ แค่พัฒนาให้ดีขึ้นเพียงวันละ 1% ก็ได้ผลมากเลยนะคะ 6. ปรับตัวและเปิดใจรับความคิดที่ต่างกันนะคะ การปรับตัวถือเป็นสัญชาตญาณการเอาตัวรอด ไม่ว่าจะเป็นสัตว์รวมถึงมนุษย์ด้วยค่ะ ซึ่งมันเป็นเรื่องดีมากเลยนะคะ หากเราสามารถปรับตัวได้ในทุกๆสถานการณ์จะทำให้เราอยู่รอดได้ และการปรับตัวนี้ยังหมายถึงว่าเราได้พัฒนาตนเองอีกอย่างหนึ่ง นอกจากการปรับตัวแล้ว การเปิดใจรับความคิดเห็นที่แตกต่าง จากความคิดเห็นของเราเอง ยังสามารถทำให้เราพัฒนาตนเอง รวมถึงเห็นช่องทางใหม่ๆ ที่เปิดโลกของเราได้อีกทางหนึ่งด้วยนะคะ หากเราเป็นคนใจแคบ ไม่ฟังความคิดเห็นของใครเลย รับรองว่าจะไม่มีความสำเร็จใดๆ มาถึงเราอย่างแน่นอนเลยนะคะ ดังนั้นการเปิดใจรับฟังความคิดเห็นที่แตกต่าง และการปรับตัวให้เอาตัวรอดได้ จึงเป็นเรื่องสำคัญมากค่ะ 7. จงคบคนทำให้ชีวิตของเราดีขึ้นนะคะ การเลือกคบคนที่ทำให้ชีวิตของเราดีขึ้น ไม่ได้หมายความว่าเราต้องคบคนรวยเท่านั้นนะคะ เราหมายถึงคบคนทำให้ชีวิตของเรามีความสุข มีรอยยิ้ม คิดแต่สิ่งที่ดีๆ พากันไปทำแต่สิ่งดีๆ ทำให้เกิดการพัฒนา ไม่คบคนที่วันๆคิดแต่สิ่งที่ไม่ดี ฉุดเราให้ต่ำลงเรื่อยๆ ไม่ทำงาน ขี้เกียจ เพราะเมื่อเราอยู่กับคนพวกนี้นานๆ ก็อาจจะติดนิสัยแบบเดียวกัน และทำให้เราไม่ประสบความสำเร็จได้นะคะ ข้อ 8 จงเป็นผู้ที่มีความอ่อนน้อมถ่อมตนเสมอ ไม่ว่าเราจะเป็นผู้ที่มีความรู้มากเพียงใด หรือเป็นผู้ที่มีความประสบความสำเร็จมากแค่ไหนก็ตามนะคะ การอ่อนน้อมถ่อมตนเป็นสิ่งที่เราพึงกระทำเสมอ คนโง่เท่านั้นนะคะ ที่จะบอกว่าตนเองฉลาดแล้ว ผู้ที่มีความอ่อนน้อมถ่อมตนย่อมได้รับโอกาสดีๆเสมอมากกว่าผู้ที่เย่อหยิ่งนะคะ เราจะไม่มีโอกาสใดๆเลย หากเราไม่เป็นผู้อ่อนน้อมถ่อมตน และคิดว่าตนเองเก่งกว่าผู้อื่นเสมอ นั่นก็คือ 8 ข้อสำคัญในแนวทางในการพัฒนาตนเอง ในแต่ละด้านที่เรากล่าวไปนะคะ สังเกตดูว่าแนวทางการพัฒนาตัวเองที่เราได้กล่าวไปนั้น จะไม่สามารถประสบความสำเร็จไปได้ หากขาดความต่อเนื่อง หากขาดความสม่ำเสมอ การกระทำแบบทำทำหยุดหยุด ขาดความต่อเนื่อง จะไม่มีวันสำเร็จ เพราะความสม่ำเสมอนี้เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เราเกิดการพัฒนา และทำให้เราประสบความสำเร็จในทุกๆด้าน หรือพูดอีกมุมหนึ่ง ความสม่ำเสมอ การทำการทุกอย่างอย่างต่อเนื่อง ก็คือการสร้างวินัยนั่นเองค่ะ สร้างวินัย อาจจะมองดูเป็นเรื่องง่าย หรือมองดูเป็นเรื่องยากก็ได้นะคะ ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับเป้าหมายที่เราต้องการ และชัดเจนในตัวเองนะคะ ถ้าเรามีความชัดเจน และมีเป้าหมายที่ทำอย่างต่อเนื่อง เชื่อว่า สิ่งที่เราได้กล่าวไปแล้ว ก็น่าจะเป็นเรื่องที่ไม่ไกลเกินเอื้อมนะคะ ขอบคุณที่รับฟัง GirlOne Podcast แล้วพบกันโสดถัดไป สวัสดีค่ะ ติดตาม GirlOne Podcast ได้ที่ Facebook YouTube Anchor Podcast